ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนตักบาตรทำบุญครับ นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมธรรมะนะครับวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนตักบาตรทำบุญวัดใหญ่ท่าเสาตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อก่อให้เกิดกระแสพาครอบครัวเข้าวัดทำบุญและอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เกิดนะครับเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์รวมทั้งเป็นการขยายนะครับโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ได้ทำบุญตักบาตรรักษาศีลเจริญภาวนา นอกเหนือจากวันธรรมสวนะและในโอกาสต่างๆ โดยมีพระปลัดอนุชิต เจ้าอาวาสวัดใหญ่ท่าเสาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และแสดงธรรมเทศนาณวัดใหญ่ท่าเสาตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองครับ